อ่ะ แล้วก็มาดูเหตุการณ์อันนี้น่ากลัว เรือหางยาวที่เรียกว่าเรือเพลาใบจักยาวเชื่อรอจินตนาการ8รับนักท่องเที่ยวจีน4คน และเหตุเกิดแถวแถวท่าเตียน
ค่ะ
ซึ่งมี background ส่วนหนึ่งเป็นวัดอรุณซะด้วย
ค่ะ
ไปชนเข้ากับเรือข้ามฟากของกองทัพเรือ ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นภาพแบบนี้ ท่านผู้ชมต้องดูภาพหลังจากเสียบเข้าไปชนก่อนเน่ ตอนนี้อับปางแล้ว ใช่ไหม
ค่ะใช่
อ่ะเอาภาพนิ่งเข้ามาดู ลักษณะว่าเกิดอะไรขึ้นก็จะเห็นเลย คือ เป็นนักท่องเที่ยวจีน มาชมความงดงามริมแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเรือลำนี้แล้วพุ่งเสียบเข้าไป อย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่เนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ เสียบเข้าไปที่เรือข้ามฟากของทหารนะคะ
นี่ นี่
หัวเรือหางยาวเนี่ยคือพุ่งชนหลังคาเรือทหารจนหลังคาทะลุเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือคาดว่าเรือหางยาวน่าจะมาเร็วเสร็จแล้วก็พุ่งชนเรือทหารอย่างแรง เสียบเข้าไปเลย
เอาภาพที่เสียบเนี่ยเป็นภาพที่ดีที่สุด ขณะที่อย่างที่บอกไป
นี่เนี่ยค่ะ
นี่ฮะ ภาพนี้ก็จะเห็นเลย เสียบเข้าไปแบบนี้เลย
และทะลุหลังคาเลยเห็นไหมคะหัวเรือหางยาวค่ะทะลุหลังคาเรือทหารนะคะ
นี่ ภาพนี้มันจะสื่อสารไปต่างประเทศได้นะ
ค่ะ
งดงามเลยด้านหลังนะ
วัดอรุณ
แต่ด้านหน้า
ค่ะ
เรือชนกันได้ นี่ ท่านผู้ชม คือต้องยอมรับเคราะห์ดีนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บเป็นนักท่องเที่ยวจีน3คนเนี่ยปลอดภัยคนหนึ่งไม่บาดเจ็บ
ค่ะ เป็นเพศชายหนึ่ง
ทั้ง4 คนเนี่ยใส่เสื้อชูชีพ
ค่ะ
ทั้ง3คนเนี่ยปลอดภัยท่านผู้ชม โดยสรุปก็คือเรือหางยาวชื่อรอจิตนาการใช่ไหม8คาดว่าน่าจะแล่นมาด้วยความเร็ว แล้วก็พุ่งชนกับเรือทหารอย่างแรง หัวเรือหางยาวพุ่งชนหลังคาเรือทหารจนกระทั่งเรือทหารเนี่ยหลังคาทะลุ มีคนบันทึกภาพเอาไว้ได้บริเวณท้ายเรือหางยาวกำลังจะจม
หัวเรือเนี่ยเกยขึ้นไปบนตัวเรือของกองทัพเรือนะคะ
และคนบนเรือหนีตายทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
เรือทหารเองก็พยายามจะประคองไม่ให้ล่มค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยเรือโดยสารละแวกนั้นก็พยายามจะมารับผู้โดยสารที่อยู่บนเรือหางยาวแล้วก็รับทหารเรือที่อยู่บนเรือค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ ขณะที่คนที่ถ่ายคลิปที่อยู่บนฝั่งเนี่ยก็ส่งเสียงกรีดร้องคือกลัวว่าเรือทั้งสองลำจะจมลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ปรากฏว่าท้ายที่สุด
มีเฉพาะเรือหางยาวนะคะที่จมน้ำไป แต่ปลอดภัยดีทุกคนค่ะ
นี่ ระหว่างดูภาพนี้ไป นักข่าวเราวัชราตาคำไปตรวจสอบ บนเรือหางยาวเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวจีน4 คนซึ่งชนกับเรือข้ามฟากของกองทัพเรือ อย่างที่บอกไปผู้บาดเจ็บ3 คนส่งโรงพยาบาลไม่มีผู้สูญหายไม่มีผู้เสียชีวิตเคราะห์ดี เรือเพลาใบจากยาวเรือหางยาวเนี่ยจมลงที่จุดเกิดเหตุ ต้องเอาแกนลอนมาทำทุ่นเป็นสัญลักษณ์ว่าอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะได้กู้เรือต่อไปนะคะส่วนเรือข้ามฟากของทหารเรือได้รับความเสียหายบริเวณหลังคาค่ะ
อ้าว
เรือกับคนเจ็บเรียบร้อยหมด
ครับผมนี่มันเป็นเรืออะไรฮะที่พุ่งชนเนี่ย
เรือหางยาว
มันเกิดจากอะไรฮะพอ
มองไม่เห็นลุกขึ้น
ลุกขึ้นนี่เราถามคนขับเรือแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ ใช่เดี๋ยวเราส่งนาย
แล้วบนเรือมีผู้โดยสารเยอะไหม
ไม่มี
เห็นบอกมีผู้โดยสารบาดเจ็บ3 คน
ไม่เจ็บเนี่ยเขากลับแล้ว
อ้าวแล้วที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย
เขาไปเราเพื่อความปลอดภัย
กี่คนฮะ
3 คนเราพาไปเช็ค
ผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน
ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย
แต่ว่าเราดูแลดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เจ๊เดี๋ยวไปสอนอได้
ทางอ๋อเดี๋ยวมีเด็กไปเรียบร้อยไปเขา
เสร็จแล้วเดี๋ยวไม่เจ๊ต้องเซ็นในตัวบันทึกข้อความใช่
เดี๋ยวจะไปด้วยเพราะจะต้องไปไอคอน
ใช่
จะต้องไปดูเรื่องโทรศัพท์
เพราะว่าเดี๋ยวเจ๊ต้องลงบันทึกในบันทึกประจำวันว่ายินดียินยอมรับผิดชอบเพราะมันจะอยู่ในส่วนนี้เพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีลายเซ็นนะ
ยินดี ไม่มีปัญหา จ้ะจ้ะจ้ะ
โอเค
ความเสียหายเนี่ยเรือเราเสียหายเยอะแค่ไหนไหม
ไม่เสียก็จมน้ำเฉยๆไม่มีหายาก
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมถามจริง
นี่คือผู้ประกอบการเรือ นั่นแหละครับท่านผู้ชม คนขับเรือหางยาว และทหารเรือที่ขับเรือข้ามฟากเข้าให้ปากคำตับตัวโรงพักปากคลองสานในเวลาต่อมา วัชราได้คุยกับนายเตชสิทธิ์อายุ33 ปีคนขับเรือหางยาวเล่ายืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุจริงๆ
ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นคือช่วงนั้นเนี่ยพยายามจะเบี่ยงเรือเพื่อหลบเรือด่วนที่มันเป็นเรือทัวร์ค่ะเพื่อที่จะชะลอเข้าที่คลองบางกอกใหญ่กำลังจะไปวัดปากน้ำ
ระหว่างนั้นเรือของกองทัพเรือชะลออยู่หน้าวัดอรุณพอดีเพื่อจะข้ามฟาก แต่เรือผมมาทางตรงจะเข้าคลองบางกอกใหญ่ขับสวนกันพยายามจะเบี่ยงหลบณเวลานั้นมันกระชั้นชิดพยายามหักออกขวาแล้วแต่ไม่พ้นเรือกองทัพเรือก็พยายามหักออกขวาเช่นเดียวกัน แต่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถจะถอยได้เพราะเรือมันถอยไม่ได้ ก็เลยพุ่งชนกันตามคลิปที่ปรากฏ ถามว่าขับเร็วไหม
บอกก็ขับปกตินั่นแหละค่ะขับตามเร็วความปกติของเรือนั่นแหละเรือมันเบรกไม่ได้เหมือนรถ
เรือมันต้องใช้เกียร์ถอยหลัง
ซึ่งมันต้องใช้ระยะห่างพอสมควรมันถึงจะถอยได้
ย้ำว่าชะลอแล้วเบี่ยงแล้วมันถอยไม่ได้แล้ว นี่เสียหายหมดเลยเอกสารกระเป๋าโทรศัพท์มือถือ ระหว่างที่เห็นท้ายเรือค่อยๆจมก็รีบช่วยนักท่องเที่ยวจีน4 คน
ชายหนึ่งหญิงสามอะค่ะช่วยขึ้นมาจากเรือ
ทุกคนใส่ชูชีพในเรือมีชูชีพ8 ตัวผู้โดยสาร4ใส่กันหมดแต่เห็นตอนขึ้นมาเนี่ยเพราะเขาถอดชูชีพ
เหตุครับไม่คาดคิดที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเหมือนมุมอับพอดีเราเบี่ยงเพื่อจะหลบเรือด่วนทัวร์ที่เขาชะลอซึ่งตอนนั้นก็คือเรือทหารเรือคือเขาชะลอหรือว่าลอยอยู่หน้า วัดอรุณอยู่พอดีแล้วเราเหไปแล้วก็ได้ยินนะครับเสียงแต่เสียงกระดิ่งเลยแต่ว่าณตอนนั้นคือมันกระชั้นชิดมากผมก็พยายามหักออกขวาแต่มันไม่พ้นเขาก็พยายามออกขวาเหมือนกันต่างคนต่างออกขวาถามว่าไวไหมคือปกติของเรืออยู่แล้วครับแต่คือเรือมันไม่สามารถเบรกได้เหมือนรถเรือมันต้องใช้เกียร์ถอยหลังในการถอยซึ่งมันจะต้องเป็นระยะทางที่มันพอสมควรนะครับถึงจะได้คือณตอนนั้นคือผมชะลอแล้วเบี่ยงเพราะมันถอยไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
ต้องเบี่ยงออกอย่างเดียวหลังจากเกิดเหตุผมดับเครื่องก่อนเห็นดูแล้วว่าท้ายมันเริ่มจมก็เลยวิ่งขึ้นไปช่วยนักท่องเที่ยวก็พยายามหาของเขานะ
มันไม่ทัน
ก็มีมือถือเขาหล่นไปคือ
นายท้ายไหม
ผมมีคนเดียวก็คือเรือหางยาวใช้คนเดียวซึ่งชูชีพผมจะมีทั้งวางไว้ด้วยผมจะมีวางไว้8ตัวซึ่งเอาไปใส่4ตัวณตอนนั้นน่ะคือเหมือนพอตอนเอาขึ้นน่ะเขาพยายามถอดถอดเพื่อ
อืม
ขึ้นไป
มันกำลังจะค่อยๆจม
ค่อยๆจมใช่เขาก็เลยรีบถอดแล้วก็เขาก็เปลี่ยนเรือไปแล้วเขาก็โยนชูชีพแบบเกลื่อนเลยแล้วลอยเต็มเลย
แล้วก็ดึง
เคราะห์ดีจริงๆ อาจจะต้องดูแลบริหารจัดการกันสักหน่อย ขณะที่ในส่วนของคนขับที่เป็น พลเรือของกองทัพเรือบอกสั้นๆว่าก่อนเกิดเหตุ มองเห็นเรือหางยาวแล้วล่ะ หลังเกิดเหตุก็พยายามจะช่วยนักท่องเที่ยวบนเรือหางยาว ทุกคนปลอดภัย
เราถอยออกมาคือมองไม่เห็นเรือหรือเพราะอะไรครับ มันมองไม่เห็นเรือหรือเปล่าหรือเพราะอะไร
เห็นครับ
อ่าเขาขับมาเร็วไหม
เร็ว
แล้วตอนนั้นหลังจากที่เกิดเรื่องแล้วเป็นยังไงต่อช่วยผู้โดยสารยังไงบ้าง
ใช่ครับช่วยขึ้นมาบนเรือ
อืม บนเรือมีผู้โดยสารเยอะไหมของเราอะทหารเรือ
ไม่มีครับมีสองท่านครับ
สองท่านมีเรากับเขา
ไม่ใช่ครับมีผู้โดยสารสองท่านครับ
แล้วก็เราเป็นคนขับ
ขณะที่พ่อของคนขับเรือที่เป็นเรือหางยาวในฐานะผู้มีประสบการณ์คุณวิสุทธ์อายุ 69 ปี
บอกขับเรือหางยาวมา40 ปีจุดนี้เกิดเหตุเรือจะชนกันเป็นประจำ
ฟังชนกันเป็นประจำเหรอ
ใช่เกือบจะชนกันเป็นประจำค่ะ
ยืนยัน
ลูกชายเพิ่งจะขับเรือออกมาจากท่าช้างไม่ได้ขับเร็วค่ะ
พ่อได้ขับมากว่า 40 ปี
ทหารเรือนั่นแหละที่มาขับเรือมักจะเป็นทหารใหม่และบางคนขับเรือเป็นแต่ไม่มีความชำนาญคิดจะออกก็ออกคิดจะเข้าก็เข้าอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวเป็นแบบนี้ประจำ
คนขับเรือที่จะมีความชำนาญ จะรู้งูแบบงูบางปลานี่ไม่ได้เป็นอันขาดเพราะเรือมันขับยากกว่ารถนะจะบอกให้
ตรงเนี้ยมันประจำเนี่ยตรงเนี้ย จะชนกันประจำเนี่ยตรงช่วงเนี้ย
ชายเราเป็นคนขับเรือเนี่ยขับมาด้วยความเร็วไหม
ขับเรือเนี่ย มันก็ไม่มันเพิ่งอยากท่ามันไม่เร็วเท่าไหร่หรอก
อืม
ผมขับเรือมาผมก็ขับมา40 กว่าปีแล้วหางยาวเนี่ย ทหารเรือโดยมากจะเป็นทหารใหม่ เอามาขับเรือเป็นไหมเป็นครับไอ้เนี่ยไม่เคยเก่งไม่เคยเก่งไง
อืม ก็ขับ ไม่มีความชำนาญ
ไม่เคยเก่งไม่มีความชำนาญนี่จะออกก็ออกนี่จะเข้าก็เข้านี่ก็เลี้ยวก็เลี้ยวเราจะเป็นอย่างนั้นประจำอ่ะ มันต้องเก่งหมดว่าเราต้องรู้หมดอ่ะแบบงูปลาไม่ได้อันตรายนะเรือมันถอยหลังยากไม่เหมือนรถนะ
ครับ
รถมันเบรกจึกอยู่เลยอ่ะใช่ไหมแต่เราก็ไม่โทษทหารเราคือบอกว่าบางทีแบบ
ครับ ครับ
มันเป็นยังไงมันเหมือนกับความซวยพูดง่ายๆต่างคนต่างซวยไปอย่างนั้นนะ จังหวะเขาออกมาเขามองหรือเปล่าไม่รู้เขาพรวดออกมาเลยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้เขามองหรือเปล่า
ท่านผู้ชมอย่ามองเป็นเรื่องเล็กนี่เคราะห์ดีปลอดภัย
ค่ะ
นี่เรือชนกันที่หน้าวัดอรุณนะ ขณะที่เมื่อวานรัฐมนตรีช่วยคมนาคมมณพรเจริญศรี รับรายงานจากกรมเจ้าท่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บอกนะครับท่านผู้ชม ต้องไปตรวจสอบหาสาเหตุเรือหางยาวที่ให้บริการนักท่องเที่ยวจีน4คนชนอย่างที่ว่านี้ โดยระบุว่าถ้าพบในท้ายเรือกระทำผิดหรือประมาท
จะพักใช้ใบอนุญาตนะคะแล้วก็ตอนนี้กำชับเข้มงวดด้านความปลอดภัยสูงสุดค่ะ
อันนี้สำคัญนะไม่ใช่เรื่องเล็ก อ่ะ เราว่ากันต่อท่านผู้ชม